เสี่ยชัชสายเปย์เซไปสมัครสส จัดเต็มนโยบายกล้วยแห่งชาติ เลือกตั้งครั้งนี้น่าจะมันหยดติ๋งอยู่นะครับ เมื่อมีผู้สมัครหน้าใหม่ แห่มาเข้าวงการการเมืองกันอย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ เสี่ยชัชสายเปย์หรือนายธนสิทธิ์สุขเกต ที่ก่อตำนานโหนรถตามคนรัก จนเป็นข่าวดังไปทั่ว ได้ประกาศเตรียมลงสมัครลงเลือกตั้งสสในนามพรรครวมแผ่นดิน แต่ก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับ ว่าลงสมัครแบบสสบัญชีรายชื่อ หรือว่าแบบแบ่งเขต ซึ่งเสี่ยชัชเองเนี่ยมีเงินเปย์สาวขึ้นมาได้ก็เพราะการปลูกกล้วยขาย จึงอยากเสนอนโยบายกล้วยแห่งชาติ หวังช่วยเหลือเกษตรกรให้มีอยู่มีกินเหมือนตน แล้วฝากไปถึงพี่น้องในพื้นที่ให้ช่วยกันลงคะแนนให้ตนด้วย จะได้ทำนโยบายนี้ให้สำเร็จขึ้นมา ซึ่งก็มีคนไปคอมเมนต์ถามถึงเสี่ยชัชมากมายเลยนะครับ บางคนบอกว่าอย่าเลย เดี๋ยวไปเจอสสสาวๆสวยๆ ก็จะมาเรียกทั้งพี่ เรียกทั้งพ่อ เรียกทั้งผัวค้าผัวขาอีก บางคนคอมเมนต์บอกว่าดีเลย คราวนี้จะได้แจกกล้วยกันเยอะๆ ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเสี่ยชัชจะได้เป็นสสอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันหนึ่งของการเลือกตั้งในครั้งนี้เลยทีเดียว ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ช่องเนี้ยมีแต่เรื่องสนุก